สวัสดีครับ ก็ทำมาจากร้านร้านราเมนที่กรุงเทพประมาณ สามสิบเจ็ด ปีแล้วฮะเป็นเป็นร้านราเมนที่เขาเปิดเปิดในเมืองไทยครั้งแรกฮะ ลูกค้าชอบทาน หมูชาชิวชาชิวเมนอะไรเงี้ยถ้าคนญี่ปุ่นก็จะชอบพวกผักผักราเมน ยี่สิบห้า อย่างนะครับ เราอยากแนะนำให้รู้จักราเมนหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจนะครับ มั่นใจว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า <laughs> ทำมา สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ปีแล้ว ร้านอยู่ในตลาดแกรนนะครับ เข้ามา ประมาณซอยที่หก ซ้ายมือเลี้ยวเข้ามาสุดเลยครับ คือแต่ว่าวันเสาร์จะมีตลาดนัด แล้วก็หาที่จอดรถยากนิดนึงครับผม สวัสดีครับ อ๋อก็ทำมา จากร้านร้านราเมนที่กรุงเทพประมาณ สามสิบเจ็ด ปีแล้วฮะ เปิดนี่สิบสาม ปี เปิดที่กรุงเทพ เปิดที่ข้าวสารอยู่มหิดล แล้วก็สุขุมวิท สี่สิบเอ็ด เมื่อก่อนอยู่ร้านราเมนเต้ตั้งแต่ปี สองหกสองเจ็ดนะประมาณนี้ เป็นเป็นร้านราเมนที่เขาเปิดเปิดในเมืองไทยครั้งแรกฮะ ที่นี่ลูกค้าชอบทาน หมูชาชิว ชาชิวเมนอะไรเงี้ย แล้วก็ ถ้าเป็นข้าวก็เป็นพวก ข้าวราดแกงกะหรี่หมูทอดคัตสึคาเระคัตสึดอง ถ้าคนญี่ปุ่นก็จะชอบพวกผักผักชอบทานผักเยอะ ข้าวราดหน้ารวมมิตรทะเล หรือว่าบะหมี่รวมมิตรทะเลอะไรเงี้ยครับ ราเมน ยี่สิบห้า อย่างนะครับ ยี่สิบห้า อย่าง แต่ว่าส่วนมากคนไทยมาก็จะทานแต่ชาชิวเมน เราอยากแนะนำให้รู้จัก ราเมนหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจนะครับ อาจจะมีผักหรือว่า มีผักเยอะหน่อย หรือว่าเป็นซุปเต้าเจี้ยว เอ่อซุปเชี่ยวซุปเกลือซุปรสเกลือนะครับ กับ รสซีอิ๊ว แล้วก็บะหมี่เย็นมีสลุราเมนมีเยี่ยชิ เนี่ยครับ ปกติวันธรรมดา ก็สักหกโมงลูกค้าจะเข้ามาเยอะหน่อย เมื่อก่อนนี้เปิดหกโมงแล้วก็ ช่วงโควิดมาเนี่ยก็เลยเปิดห้าโมง เพราะว่า มีลูกค้าสั่ง พวกไลน์แมนสั่งกลับบ้านเยอะช่วงห้าโมงปิด ปิดห้าทุ่มครับ ปิดวันอาทิตย์ครับ มั่นใจว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า <laughs> ทำมาสามสิบเจ็ด สามสิบแปดปีแล้ว นะครับ ขอบคุณมากครับ ซุปเตรียมซุปสดทุกวันครับ คือว่า ไม่ใช่ซุปสำเร็จรูป